คลิปนี้อยู่กับหมวกกันน็อค Fuse Helmet นะครับผม ตัวนี้สเปคหมวกจะเป็นหมวกเต็มใบนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหมวกเต็มใบ แว่นชั้นเดียว นี่นะครับผม ชิลจะเป็นสีชานะครับ แว่นจะเป็นสีชานะ ตามนี้เลย นี่นะครับ ด้านในจะไม่มีแว่นนะ นี่แว่นชั้นเดียว ตรงนี้จะมี mouth guard อยู่นะครับผมจะเป็นยางอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาดูช่องลมนะครับ ช่องลมตรงคางให้มาหนึ่งจุดนะครับผมสไลด์เพื่อเลื่อนเปิดปิด ด้านบนช่องลมเข้าจะมีสองจุดด้านซ้ายด้านขวานะครับ ใช้วิธีเลื่อน นี่ ด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับผมสำหรับตัวนี้มาตรฐานจะเป็นมาตรฐานมอกนะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เคลมมาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ กรัม ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยประมาณ โดยประมาณนะครับ นี่ ต่อไปเราจะมาดูใต้หมวกกันนะครับผมสำหรับรุ่นนี้สายรัดคางจะให้มาเป็นแบบจิ๊บล็อกนะครับผมมาพร้อมกับแผ่นกันลมใต้คาง แล้วก็ตัวนวมสามารถถอดซักได้สามชิ้น แก้มซ้าย แก้มขวา แล้วก็ตรงกลางนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ นี่ จะเห็นได้ว่าไม่มีช่องเว้านะครับ นี่นะ อ่า อันนี้ที่ให้มามันจะเป็นคู่มือนะครับผมแล้วก็เป็นผ้าเช็ดหมวกเช็ดชิลเนาะแถมมาให้ในซอง เดี๋ยวให้ดูลายชัดๆนะครับผมตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น RAZOR นะครับผมลายจะเป็นลาย Alien Pink ตัวนี้จะเป็นลายใหม่นะ Alien Pink จะเป็นสีเงาทั้งใบ นี่นะครับ สีเงาทั้งใบ อันนี้ให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านบน แล้วก็ด้านหลังสำหรับตัวนี้สีชาถามว่าชิลสีมันทึบมากไหมผมทำแบบนี้ให้ดูดีกว่านี่เห็นไหมฮะความทึบของมันจะประมาณนี้เลย นี่นะเข้าไป นี่นะเห็นมือผมไหมนี่ความทึบถ้าเรามองจากด้านนอกเข้ามาด้านในนี่ความสว่างของชิลเวลามองผ่านชิลนะครับจะประมาณนี้เลย สีชาก็จะประมาณนี้ครับ ไม่ทึบมาก สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมอ้อผมลืมบอกไปสำหรับรุ่นนี้จะมีอยู่สามไซส์นะครับผมจะเป็น M L แล้วก็ XL เปลือกหมวกขนาดเดียวแล้วแต่ว่าที่เป็นไซส์จริงๆอ่ะมันคือนวมด้านในมันต่างหาก ตอนนี้จะมีสามไซส์เนาะ M L XL ครับผมก็ประมาณนี้ครับ